โดยกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะ โดยอามาพบมาพอกับสะพวงกับบรรยากาศ อ่าค่อยคำยามแรงเนาะลมลมหนาวๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่อยคำยามแรงมาสะพวงกับสิมาอ่าดังไฟหรือว่าจู้ไฟเนาะ จู้ไฟอ่าหนึ่งข่าวยามแรงเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทานกันยังบ่หลายพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ ทานกันยังอ่ายังแดงอยู่เนาะแต่บ่หลายสะพวงกับสิเอา ทานใส่เพิ่มเนาะเพื่อหนึ่งเข่า หนึ่งเข่ายำแรงแม่พี่น้องเลยเนาะบ่ได้ไปทางใดเด้อมื้อนี้กระทั่งสะพวงกับตำศาสตร์อยู่ไฮ่อยู่หน้าคือเก่าเนาะ สะพวงกับสิมาหนึ่งเข่ายำแรงเนาะพี่น้อง หนึ่งเข่ากินยำแรงหนึ่งเข่าเหนียวเฮานี่แหละเนาะ หนึ่งเข่ายำแรงแม่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศลมเนาะลมสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย แดดอยู่ค่ะแดดลมๆเนาะอากาศก็หนาวเข้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บางมื้อก็หนาวบางมื้อก็ร้อนบางมื้อก็ พอดีเนาะ มื้อนี้หนาววานนี่ก็หนาวเนาะมื้อนี้ก็ลมๆหนาวๆสองมื้อแรกเป็นพี่น้องเลยหนาวนี่ มันก็สิเติมถ่านใส่ก่อนเนาะ หนึ่งข้าวยำแรงไหมพี่น้องเอ้ย โดยให้พี่น้องเลยเนาะสะพวงกับกราบสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะ โดยอ่ะมื้อนี้ทางสะพวงกับสมาหนึ่งข้าวยามแรงเด้อพี่น้องเลย ก่อนสิหนึ่งข้าวเฮาก็หดอ่าหวดก่อนเนาะ หดหวดหรือหดมวยก่อนพี่น้องเลยเพื่อบ่ให้อ่า ข้าวติดหวดติดมวยอะไรเนาะ โดย สะพวงกับสมาเสอะข้าวก่อน หนึ่งข้าวยามแรงเลยพี่น้องเลยเนาะ บรรยากาศก็ลมๆเนาะลมคือสะพวงว่าวหั่นแหละเนาะ ลมหนาวสะพวงก็ใส่เสื้ออ่า เสื้อแขนยาวเนาะหรือว่าเสื้อกันหนาวนะทุกคน อากาศหนาวเข้ามาอีกแล้วพี่น้องเลย พวกก็สิมาหนึ่งข้าวยามแลงเนาะ หนึ่งก็ไม่หนึ่งลายหรอกทุกคนเลย อยู่สองสามคนเนาะ ก็หนึ่งหน่อยหนึ่ง กินสามคนทุกคนเลย มีสาพวงแล้วก็แม่แล้วก็หลานน้อยๆเนาะ แล้วก็หนึ่งบ่หลายเนาะ เรียบร้อยเนาะต่อไปเขาก็ไปข้างมาหนึ่งเลยทุกคนนะ ข้าวเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะ เฮาก็ใส่เวลาประมาณสามนาทีเนาะ ข้าวเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ สะพวงก็สิมาช่วยข้าวกันเด้อเนาะ ช่วยข้าวยามแลง โอ้ อายกุ้มๆเลยทุกคนเลยเนาะข้าวมันร้อนเลย เฮาก็นึ่งประมาณอ่า สามนาทีแล้วทุกคน กะว่ามันสุกแล้วเฮาก็เอามาช่วย ชีวิตประจำวันของสาวพวงก็คือเห็นเนี่ยทุกคนนะ ยามแลงมากันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะ เกลือเป็ดเกลือไก่ แล้วก็อ่าผูกงัวผูกควายเนาะ เป็ดสะพวงนะเป็ดไก่สะพวงก็ตายหมดทุกคนเลย เหลือแต่ไก่น้อยเนาะไก่ใหญ่นะตาย ช่วงกินนี่เนาะบ่ฮู้ว่ามันติดโรคหยังก็บ่ฮู้เนาะ ไก่ตายห้าทุกคนเลยประมาณสิบกว่าโตไก่สะพวงตายเนาะ เป็ดก็ตายตัวหนึ่งเนาะเป็ดสะพวงสองตัวตายตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวเนาะ ห่านก็ตายตัวหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ย ห่านสะพวงมีสามเนาะตายตัวหนึ่งก็ยังเหลือสอง บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะตื่นตื่นเช้ามากอะ แบบมันเหงานะทุกคนเหงาแล้วก็ซอกเนาะซอกตาย บ่ฮู้ว่าโรคหยังเนาะสุดท้ายโรคอ่า เป็นเชื้อบ่เนาะไก่ตายห่าคือเขาเว้าเลยเนาะทุกคนเนาะ งัวก็ตายทุกคนเลย งัวสะพวงปีนี้ก็ตายสองโตเนาะ งัวก็งัวตายห่าเลยเนาะมีเชื้อแหละ งัวก็ตาย ไก่ก็ตายห่านก็ตายทุกคนเลยป้า จักปีหยังเนาะปีนี้ซวยขนาดเลย ห่านสะพวงก็สามโตเนาะยังเหลือ ห่านอ่ะ สองโตแบบนี้เนาะห่านสามโต งัวก็ตายเพราะงัวเนาะทุกคน ช่วงอ่า อากาศหนาวเนาะ อากาศเปลี่ยนงัวควายก็ตายทุกคนเลย โดยเนาะส่วนข้าวเฮาก็แล้วไปเทียมห้วยเนาะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะเท่านี้แหละหนึ่งข้าวยามแลงทุกคนเอ้ย โดยเนาะอ่าหลังจากที่ว่าช่วยเขาแล้วก็ลงมาตารางเนาะพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาหับมาชมบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะ พาพ่อพี่น้องเลยแต่เว้นก็สิตกดินนะเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้อยู่สองผืนเนาะสาดนี่ บ่ได้ย้อมสีเนาะตำขาวเลยทุกคนเลย นี่ตำสาดเด้อพ่อพี่น้องเลยนี่ หาก็ได้สองผืนเนาะ นี่ผืนนี่ก็ ผืนนี้เฮาก็ตากไว้ทางนี้เนาะ หาก็ได้สองผืนเด้อนี่นะ แต่เว้นก็สิตกดินเนี่ยทุกคนเลยบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะ อ่าพี่น้องเลยพวก ทั้ง อ่าสองอันสองยายเนาะเพิ่นก็ยังตำงมๆอยู่พี่น้องเลย ผืนที่สามกำลังได้หน่อยหนึ่งเนาะ มื้ออื่นเราจังต่อใหม่ ตำสาด บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะ สะพวงก็สิมาเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนเด้อบัดนี้ กู้กว่า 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 มีแต่ไก่ตัวน้อยๆนี่ แม่มันตายหมดแล้วเนาะเหลือแต่ไก่น้อยทุกคนเลย กู้กว่า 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 โอ้คนพี่น้องเลย มีแต่ไก่ตัวน้อยๆหนึ่งเนาะ กู้กว่า กู้กว่า สะพวงก็จะเอาข้าวเปลือกเด้อเกลือเพิ่นพี่น้องเลย ไก่สะพวงตายหมดเลยเนาะ ตายห้าทุกคนเลยเหลือเท่านี้แหละ ห่านกะ เหลือสองโตเนาะตัวหนึ่งผู้อยู่ในคอกทุกคนเลย เพิ่นกำลังไข่เนาะห่านสะพวงกำลังไข่ กู้กว่า มีแต่ไก่เท่านี้ทุกคนเลยไก่สะพวงตายประมาณสิบปลายโต บ่ฮู้ว่าสาเหตุหยังเนาะได้ยินก็เจ้าว่าไก่ตายห้ากะเว้าน้ำเขา กู้กว่า กู้กว่ากู้กว่า อ่าบรรยากาศพี่น้องเอ้ยค่อยคำยามแลงเนี่ยตะเวนก็สิตกดินแล้วเนาะ สะพวงก็อยู่ไฮ่อยู่นาเด้อมื้อนี้ตำสาดคือเก่าทุกคนเลย ยามแลงมากับเป็ดเกลือไก่เนาะ สมาชิกสาวพวงก็เหลือสี่โตเนาะ ตะกี้ห้าโตตายตัวหนึ่งเหลือสี่โต ตัวหนึ่งอยู่เถียงพุ่นทุกคนนะพวตัวหนึ่ง นอนเบิ่งอยู่ <laughs> สมาชิกสาวพวง เด็กๆเด็กๆนี่เอื้อเด็กๆแต่ก็มาแล้วนี่โอ้เซลๆอยู่เนาะ จ้าบรรยากาศยามแลงทุกคนเลย บรรยากาศดีดีเนาะลมพัดเย็นดี สีลมๆหนาวๆมัน บรรยากาศอยู่ทงไห่ทงนาเด้อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ ตาเว้นก็สิตกดินแล้วเนาะ สะพวงก็สิไปหาผูกงัวผูกควายก่อนเด้อบัดนี้ ลงมาเบิดดะบ่ผู้ งัวควายก็เต็มทงไห่ทงนาอยู่เนาะ อ้า พ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศโคตรดีเลยยามแลงนี่ ผู้งัวกันเนาะผู้ อยู่ไกลซ้ำ อืม ลมหนาวทุกคนเลย เอาบรรยากาศอ่าค่อยคำยามแลงเนาะลมๆหนาวๆมาผากพี่ผากต้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ส้มร่วมกันเนาะ อ่า ลมแห้งๆเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ ลมซ้ำทุกคนเลย ลมหนาวเนาะค่ำมาแห้งลมหนาวเนาะ อ่า มีกับงัวอ่า ทางนาสาวพวงเด้อนี่เนาะ งัวสาวพวงมาพี่น้องเลย บ่แม่นงัวของสาวพวงหรอกเนาะงัวอ่าเบิดครอบครัวแหละ งัวก็จ้อยๆเนาะ เพราะว่ายามนี้กินแต่เฟืองเนาะบ่ได้กินหญ้า ก็เลยจ่อยแน่ทุกคนเลยนะ บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะ โดยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้สาวพวงก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะสิขอตัวไปหาไล่งัวก่อนทุกคนเลยงัวสาวพวงมาบ่ครบเนาะ บ่ฮู้ว่าไปทางใดเนาะสาวพวงสิขออนุญาตไปหางัวก่อนเด้อไปหาไล่งัวมาผูกก่อนแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยอ่ะถ้าว่าสาวพวงว่าผิดพลาดประการใดก็สาวพวงก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะโดยฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงในเด้อเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเนาะสบายดีสวัสดีเด้อไปพบไปพ้อในคลิปหน้าพุ่นแหละ